ใจเชือดคอ ไว้คนเมืองหลวงกูไม่ชอบ จ๊ะจ๋าคุณขาครับผม อย่าพูดให้กูเสือดำได้ยิน มันจะมีแค่ ไอและอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจ จ้ะพี่
เข้าใจเจ้าพี่เหรอ กูบอกว่าไง กูไม่ชอบคำพูดเพราะๆเข้าใจกูไหม อีเดือน
รู้แล้วจ้ะ
อีเดือน หูมึงแตกเหรอ กูเกลียด กูไม่ชอบ ตอบชัดๆให้กูได้ยินว่ามึงเนี่ยเข้าใจกูไหมอีเดือน
เออกูรู้แล้วชิบหาย แม่เจ็บไหมคะ
อีเดือน มึงพูดเลยเกรงใจแม่ชีนั่งข้างหน้ามั้ง มึงด่ากูต่อหน้าแม่ชีเหรอ
หนูขอโทษมันมันยอมไม่
<laughs> เออแต่ไม่เป็นไร ดีกูชอบแบบนี้ อย่าเสือกพูดพ้นรีอีกนะกูเกลียดกูไม่ชอบ จับไปด้วย ไอ้ดาว ลุกขึ้นยืน หน้าไม่เคยสลดเลย มึงตอบพ่อชัดๆว่ามึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจเว้ย
<laughs> ตอบชัดๆให้เขาได้ยินดังๆเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย กูไม่พูด
มองมาไงฟุก
เออ มันต้องแบบนี้ นั่งลง ไอ้เด่น มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจครับพ่อ
ไอ้เด่น
อย่าทำอะไรของลูกอ่ะ
มึงบอกลูกมึงด้วยนะ ว่ากูไม่ชอบ ตัวอย่างนี้เห็นแล้ว ว่ากูไม่ชอบอะไร พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับ
เข้าใจขอรับเหรอ บัตรพวก
นาย นาย ไอ้โง่ เขาก็บอกอยู่ไม่ให้พูดเพราะ แม่งเอ้ย เต็มตีนเลย
จำใส่กะลาหัวไปด้วยกูไม่ชอบ
หัวมีกะโหลกไม่มีแล้วกะลา
กูถีบหน้า เล่นลิ้นกับกูเหรอ
เล่นลิ้นตอแหล
เตะแม่ง
เตะแม่งก็จะลิ้นไม่เตะหนูนี่
หมดตีนดีนะ
อร่อยดิ มองที่อะไรล่ะ นิดหน่อยไม่กล้าเต็มที่
เกรงใจแม่ชีเหรอ
เกรงใจไม่ที
แต่มึงพูดมาแล้วนะ
แต่ว่ามันต้องพูดไง
มึงพูดอะไร
ก็มึงไม่ชอบอ่ะพ่อ
มึงพูดอะไร
เอาว่ามองที่อะไรอ่ะ
ไอ้เด็กดี
อ๋อไม่ดีไม่ดี
แม่ชีไม่ถือเอาไว้
มองที่อะไรเรา
ไม่ใส่อารมณ์ด้วย เออ กูชอบแบบนี้ หนักแน่นดิ
เออกูก็ชอบแบบนี้ไอ้สัส เอาไงดีวะนักเลงเอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ยแม่กูลิงเลย
ไอ้ซีเลงเดี๋ยวแม่งชู้ลิง
นักเลงนี่หว่า
เดินนักเลงนักเลงไว้
เออ กูว่าไม่ถึงสิบขวบต้องเดินแบบนี้ ดี สั่งสอนพวกมันด้วย จำเอาไว้นะ